สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปเยี่ยมอิมโรนกัน ก็นำเสื้ออาที่ FC เขาทำขึ้นมา แล้วก็ออกจำหน่าย แล้วก็มีแฟนคลับหลาย ๆ ท่านที่ว่าสนใจ ก็สนับสนุนเสื้อไปนะครับ แล้วก็ได้แบ่งส่วนแบ่งไม้กับอิมโรนนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ นี่ก็คือบัตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการต่อเงินให้กับอิมโรนกันครับครับต้องไหนครับ ได้เลยรอนะครับรอลุกได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปให้อิมรอนกันเลยไป เป็นแม่ของอิมรอน แล้วก็นี่ก็คือเป็นทีมงานที่ว่ามาดูแลอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะเอาเงินนี้ไว้ให้กับแม่อิมรอนเพราะว่าแม่อิมรอนจะได้เป็นคนกำหนดการใช้จ่ายนะครับนี่ก็เป็นเงิน 4,000 บาทนะครับ ส่วนแบ่งส่วนแบ่งที่ว่าจะมาทิปเขาทำเสื้อนี่ แล้วก็เขาให้ 40เปอร์เซ็นต์กับอิมรอนนะครับเขาให้ 40เปอร์เซ็นต์กับอิมรอน แล้วก็ทีนี้ก็ขายเสื้อหักกำหักทุนแล้วได้กำไรหมื่นกับสี่สามร้อยกว่าบาท แล้วก็เขาโอนมา40เปอร์เซ็นต์ก็คือ 4,000 แล้ว
อ๋อนี่ duit hak hak ni hak persen demo hak hak widim ni ni
อ่า อ่า อันนี้
wi
Dia mau jual
งบ
hak persen ni buat
nama Imran, buat
รับไปเลย
baju.
baju Imran jual
แล้วก็ถ้าว่าเขาถ้าว่าเขาทำอีกมีคนติดต่อสนใจอีกเขาก็จะแบ่งให้อีก
beli 40 persen.
อ่า ครับเดี๋ยวเราก็จะนำเสื้อไปให้กับอิมรอนกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังฟังเพลงบิวอารมณ์อยู่ที่ในห้องครับกำลังพักผ่อนอยู่ไปกับเมาะอิมรอน มาเอาตังค์มาเอาตังค์มาเร็ว
เปลี่ยนเสื้อ
สวยไหมเสื้อเรา
สวยครับ
ใส่เลยนี่แฟนกลับให้มา
เอาถอดถอดถอด
ครับผม
นี่ใส่เลย
ของเก่าใส่ของใหม่เลย
ใส่ไหมใส่ไหม
แล้วก็ เดี๋ยวจะบอกนี่มีตังค์ด้วยนี่ในนี้
ครับ
มีตังค์ด้วยเอาไปก็นู่นตักตายแฟนกลับหน่อย
อ่ะ
ใส่เลยเอาใส่เลย
ใส่ใส่แฟนค่ะ
สวัสดีครับ
เอาใส่
ผมได้เสื้อใหม่แล้วครับ
ใส่ใส่ก่อนเลยใส่ก่อนเลยเอา
ใส่ก่อน
เอาใส่ไปเอา
ใส่ตรงนี้เลยไม่ต้อง
เอา เอาถอดโอเค
ถอดถอด
เหมาะมาอยู่ด้วยก็ได้ไหมครับ
ไม่แม่
ที่ตรงนี้จะเป็นอะไรมาก่อนนะทีเอาเลยครับ
เอาเข้ากับตัวเลย
โอ้โหยกผมขึ้นหน่อย จะได้ดูกล้องดีๆ
นี่ เอาคุณบอกแฟนคลับหน่อยว่าเสื้อเสื้ออิมรอนสวยไหม
เออโอเค สวยไหม
เลยครับ
สวยนะ บอกขอบ
กดไลค์เลย
ขอบคุณหน่อย
ขอบคุณนะครับ
เอ่อที่ทำเสื้อผมแล้วก็ใครอยากติดต่องานมาที่อิมรอนอยากให้อิมรอนมีรายได้ก็ติดต่อมาได้
ครับผม
เห็นไหมเอออันนี้เป็นเงินส่วนแบ่งค่าเสื้อ
ครับ
อิมรอนหารายได้เองได้เลยเห็นไหม
ครับ
นี่ส่วนแบ่งค่าเสื้อที่เราก็ทำเสื้อเนี่ยแล้วก็ก็แบ่งเงินให้เรา โดยที่ว่าผ่านมาตามผม ผมเป็นคนที่นำออกมาให้
ครับ
แต่ถ้าใครอยากจะมีงานติดต่ออิมรอนก็ติดต่อมาได้ แล้วก็อิมรอนจะได้มีเงินอีกทักทายกันกลับหน่อยเร็วเปิดหน้าให้เขาดูหน่อย
เปิดหน้าเปิดหน้า
คนหน้าเออคน
เออ
เออให้เขาดูชัดๆว่าหล่อ
ไปมาเออ
ขอบ
ขนาดไหน
รอขนาดไหน
ขอบคุณแฟนคลับที่ว่าสนับสนุนอิมรอน
ขอบคุณแฟนคลับมากครับที่สนับสนุนผมครับ
อ่าโอกาสหน้าเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่
โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ครับ
ตอนนี้บอกผมอ่ะผลิตเสื้อขายแต่แล้วไม่ทำอุปกรณ์
ตอนนี้ผมผลิตเสื้อขายเองแล้วไม่ทำอุปกรณ์นะครับ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย.